นานมากๆ อยากจะกลับบ้านแล้วเนี่ย ยางเล็กๆนะ ก็ประมาณนี้ครับ เราดูข้างล่าง ก็ยังเหลืออยู่นะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้เราก็จะมาทำ Vlog มาทำ Vlog ง่ายๆนะครับผมเกี่ยวกับการซ่อม maintenance รถจักรยานนะครับผมร้านนี้มันมีเคสด่วนเข้ามาวันนี้ พรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับตอนเช้านะครับผม ก็คันนี้ เป็น topic น่าสนใจ คันนี้ทำรถเสือภูเขานะครับผมล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ให้กลายเป็น ยี่สิบเก้า วันนี้ผมจะมาบอกว่า มันใช้อะไรได้บ้าง ใช้อะไรไม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะอัปเกรดอย่างเงี้ย เราจะต้องดูอะไรบ้าง วันนี้เรามีคำตอบครับ ครับผมนี่ก็เป็นรถตัว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บี ชื่อว่ารุ่น Twitter Mantis นะครับผม แล้วก็ลูกค้าคันนี้ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนใน YouTube นะครับผมที่ดู YouTube ผมแล้วก็ตามผมมาตลอดนะครับผม แล้วก็เขามาจากต่างจังหวัดก็เอาจักรยานมาด้วยก็มาให้ผมทำนะครับครั้งนี้ ก็ลองดูจากงานนะครับผมจริงๆแล้ว Mantis ได้ตัว Deore ตัว เอ็ม หกพัน ไปนะครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยใช้จานเดี่ยวไปแล้วนะครับผมจานเดี่ยวเป็น เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่ข้างหลังเป็น สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็จานหน้าก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเป็นเท่าไหร่เนี่ย เป็น สามสิบหก ฟัน ก็ทุกอย่างก็ซื้อจากร้าน Palm Bicycle เนี่ยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็มีโอกาสนะครับผมเข้ามา service อีกรอบนึงเขาจะมาทำจากล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยเป็น ยี่สิบเก้า นิ้ว ก็สาเหตุนะครับ สาเหตุเลยก็จะพูดกันแบบ flow ๆนะ เพราะว่า ถ้าคุณเคยฟังคลิปผมในหลายคลิป ผมจะบอกว่า ยางที่ให้มาส่วนมากจะเป็นยาง semi คุณก็จะสามารถตัดสินใจได้ตอนหลังว่าคุณชอบปั่นถนนมากกว่า ชอบยางหน้าเรียบ หรือว่าชอบเป็นแบบเสือภูเขามากกว่า เพราะฉะนั้นยาง semi ก็เริ่มต้นดี ผมเคยพูดใช่ไหมครับ ผมจะพูดทุกคลิปเลย แล้วก็ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะต้องเปลี่ยนยางแล้วลูกค้าเขาก็รู้ตัวเลยว่าคนเนี้ยเขาชอบปั่นทางเรียบ ปั่นทางเรียบอย่างเดียว แต่ว่ามีขึ้นเขาบ้างเขาก็เลยเปลี่ยน drive train ของเขาให้เป็นแบบทางเรียบด้วยแล้วก็ขึ้นเขาด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็ใช้ตัว ยางที่จากยาง semi ตอนต้นเนี่ยก็กลายเป็นดอกหน้าเรียบอย่างเดียวเลยเท่าที่เห็นตอนเนี้ยแล้วก็ดอกหน้าเรียบของเขากว้างแค่ หนึ่งจุดห้า เองนะครับผมก็ซึ่งเป็นยาง เข้าแข่งขันบางรายการไม่ได้ด้วยซ้ำนะแต่ว่าอันนี้เขาปั่นออกกำลังกายไม่ซีเรียสกับการแข่งขันอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็มารู้ตัวเองว่าเขาอ่ะชอบปั่น ทางเรียบแล้วก็ทางลาบมากกว่า เขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนคันเนี้ยเป็น ยี่สิบเก้า นิ้ว เรามาคุยกันคร่าวๆดีกว่าว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กับ ยี่สิบเก้า เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผม ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย เมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนจะเป็น ยี่สิบหก แล้วก็พัฒนาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม แล้วก็มันมี ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยมันสามารถ ขึ้นดอย ขึ้นทางชัน ลุยได้ดีกว่า เราสามารถ control รถได้ง่ายกว่านะครับผม แล้วก็ ข้อดีข้อได้เปรียบของมันคือ ถ้าเราปั่นขึ้นดอยเนี่ยมันจะวงล้อเล็กกว่า มันก็สามารถได้ไปได้คล่องกว่าได้ง่ายกว่านะครับผม ส่วนล้อ ยี่สิบเก้า เนี่ยล้อมันใหญ่ มันสามารถอัดทางตรงได้เร็วกว่า แล้วก็เนียนกว่าด้วยนะครับผม แล้วก็ข้อที่ผมชอบ ยี่สิบเก้า บางครั้งเนี่ย ถ้าเราเจอหลุมเจอแก๊ปบางครั้งในบางสถานการณ์ สมมติว่าถนนมีรูมีหลุมอยู่เงี้ย ยี่สิบเก้า มันสามารถม้วน แล้วก็ข้ามไปได้เลยแบบสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเก้า ก็กลายเป็น เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่ง แล้วก็คนเนี้ยเขารู้ตัวเองแล้วว่าเขาอะชอบปั่นทางเรียบมากกว่า เขาไม่ค่อยแบบ เอ้ยผมไม่เน้นขึ้นดอยละ ผมไม่เน้นลุยละ ผมชอบยางเล็กๆ หน้าเรียบๆ แล้วก็เป็นล้อ ยี่สิบเก้า นิ้ว เพื่อว่าจะไปอัดความเร็วให้มากขึ้นนะครับผม อันนี้คือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงมาเปลี่ยนนะ โอเค งั้นเรามาเข้า topic ว่า เขาตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกก็มาปรึกษาช่างมาปรึกษาผมนี่แหละ แล้วผมก็มองรถคันนี้แล้วว่ามันเป็นไปได้ มันใส่ได้นะครับผม ผมก็เลยบอกว่าโอเค งั้นมาทำกัน เดี๋ยวมาดูข้อจำกัดกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดู มันแค่ หนึ่งจุดห้า เอง มันเล็กนิดเดียวนะครับผม แล้วก็เป็นล้อ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า หกห้าศูนย์ บี นะครับ แล้วลองดูพื้นที่ตรงนี้สิ เห็นไหม พื้นที่ตรงนี้แบบเหลืออีกเยอะนะครับ เฟรมมันทำเผื่อมาเยอะ อันนี้แล้วแต่โชคดีของแต่ละคนดีกว่า ว่า แต่ละคันก็ออกมาไม่เท่ากันนะครับผม แล้วดีกว่านั้นก็คือตรงนี้เห็นไหม มีพื้นที่เหลือเยอะแยะเลย แต่นี่เป็นเฟรมยี่สิบเจ็ดนะ แต่ว่าดูพื้นที่มันเหลือเยอะขนาดนี้ แล้วก็ยี่สิบเก้ามันก็แค่ใหญ่กว่าไปแค่อีกนิ้วครึ่ง ใช่ไหมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ใช่ ไปแค่นิ้วครึ่งเองครับ แล้วก็หารสองอีกอะก็ออกมาแค่นี้เอง ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ได้นะ ก็ลองสังเกตเฟรมคุณดีๆครับว่ามันได้หรือเปล่า บางคนก็จะติดตัวสับจานตรงนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยโล่งโปร่งสบาย แล้วมาดูล้อหน้ากันบ้างครับ เนี่ยดูช่องตรงเนี้ยมันขึ้นได้อยู่แล้วครับ น่าจะไม่มีปัญหาเลย ก็โอเค งั้นผมจะเปลี่ยนให้นะครับผม เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับผมก็ต้องแน่นอนครับว่าเป็นชุดล้ออยู่แล้ว ถ้าอยากจะเปลี่ยนแค่ขอบเปลี่ยนซี่ไม่แนะนำดีกว่า ค่าแรงแพงกว่า แล้วก็ค่าของต่างๆมันแพง แล้วก็ใช้เวลานานมากครับ ตัวนี้ก็เลยใช้ล้อสำเร็จจาก S-Fight ซึ่งเป็นล้อที่ดีนะครับผมแล้วก็ราคาประหยัดมากเนี่ยผมขายอยู่เซ็ตเนี่ย สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะแล้วก็สาเหตุที่เปลี่ยนเป็นล้อ ยี่สิบเก้า ตัวเนี่ยก็คือ หนึ่ง มันเบา นะครับแล้วก็ สอง คือซี่มาเป็น ซี่แบนตัดลม ดุมก็เป็น ซี เอ็น ซี และที่สำคัญคือเอ่อเสียงล้อมันเพราะจับใจ นะครับแล้วก็เหวี่ยงแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆคือได้ไป performance ดีกว่าแน่นอนเลยนะครับผมก็ชุดล้อจาก S-Fight ชุดนี้นะก็จากร้านผมเนี่ยนะครับผมต่อมานะครับผมเรื่องยางเรื่องยางนี่ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยเพราะว่าข้อจำกัด ของรถคุณเนี่ยจาก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กลายเป็น ยี่สิบเก้า เนี่ยต้องบอกตรงๆครับ ยางต้องเล็กพิเศษอยู่แล้วซึ่งคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ยางเล็กอยู่แล้วนะถ้าคุณไม่เข้าใจภาพนะครับผมว่าทำไมต้องใช้ยางเล็กก็สังเกตดูว่ารถที่แต่งซุ้มล้อแม็กที่แบบใส่ ยางแบบยี่สิบนิ้วยี่สิบสองนิ้วเงี้ยยางมันก็ต้องบางๆเหมือนกันใช่ไหมครับเพื่อเลี้ยวจะไม่ให้ติดซุ้มล้อรถแต่ว่ารถยนต์มันสามารถหาซุ้มได้ไงระเบิดซุ้มได้ไงแต่จักรยานมันทำไม่ได้คุณไม่สามารถหาเฟรมได้นะครับผมเพราะฉะนั้นล้อคุณโตขึ้น ยางต้องบางลงเล็กลงนะแล้วก็บอกตรงๆครับว่าล้อยี่สิบเก้าเนี่ยที่ยางบางๆแบบ หนึ่งจุดห้า หรือน้อยกว่านั้นอ่ะมันหาได้ยากมากเลยมันหายากมากนะครับก็เท่าที่เห็นก็แค่มี หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดเก้า อะไรเงี้ยถ้าถ้าเห็นแบรนด์ไหนก็ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันครับแต่ว่าผมหาไม่เจอผมก็เลยไปใช้ยางของอ่าตัวนี้เป็นของ Vee Tire นะผมเป็นคนขายด้วยอ่ารุ่น Easy Street ครับมันจะเขียนติดหน้ากล่องว่า เจ็ดร้อยคูณสามสิบห้า ซี เฮ้ยอันนี้มันยางเสือหมอบนี่หว่าใช่ครับถูกต้องครับ ยางอ่ายี่สิบเก้า นิ้วกับยางเสือหมอบนะครับผมที่เขียนต้นขึ้นต้นได้เจ็ดร้อยเนี่ย มันคืออันเดียวกันที่ผมเคยบอกก่อนคลิปหน้านี้นะผมเคยพูดถึงเรื่องยาง สี่ศูนย์หก กับ สี่ห้าหนึ่ง นะครับว่าวิธีการอ่านยางอะ ตัวที่สำคัญที่สุดอะไม่ใช่ที่ขนาดของยางที่บอกไม่ใช่บอกว่า รถ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ไม่ใช่ ยี่สิบเก้า นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของการบอกตัวเลขยางก็คือตัวเลขสองหลัก ที่เห็นอยู่ข้างยางนะครับผมผมไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่านะแต่จะลองให้ดูโอ้ไม่เห็น โอเคมันจะเขียนอยู่สองหลักครับข้างหน้าจะเป็นเลขสองหน่วยข้างหลังจะเป็นสามหน่วยนะตัวเนี้ยมันคือ สามสิบเจ็ด ขีดหกสองสอง สามสิบเจ็ด ก็คืออการสูบลมเมื่อเต็มเนี่ย มันจะกว้างสามสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็หกสองสองเนี่ยคือ Air Throw คือตำแหน่งที่ขอบยางวางอยู่กับขอบนะ มันก็คือตัว Air Throw หกสองสองนะอันนี้ของ เจ็ดร้อย ซี นะครับผมหรือว่ารถพวก เสือหมอบล้อล้อใหญ่หน่อยพวก gravel พวก cyclocross นะครับผม เรามาดูล้อ ยี่สิบเก้า บ้างตัวนี้ของ Maxxis นะครับตัว Maxxis ตัวเนี้ย มันก็เขียนกำหนดตัวเลขไว้เหมือนกันทุกอย่างมันเป็นมาตรฐานนะครับคุณต้องเขียนนะครับตัวเนี้ย ก็เขียนไว้ว่า ห้าสิบสามขีดหกสองสอง ก็ห้าสิบสามก็คือความกว้างสามารถกว้างได้ถึงห้าสิบสามมิลแล้วก็หกสองสองคือตำแหน่งที่ขอบยางจะนั่งใช่ไหมครับสังเกตอะไรไหมสองอย่างก็คือล้อเสือหมอบกับล้อยี่สิบเก้านิ้วคือล้อเดียวกันเออร์โทรของมันคือหกสองสองนะครับผมเพราะฉะนั้นใส่ด้วยกันได้เลยเป๊ะยางอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะนะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมผมบอกว่าให้ดูตัวเลขสองตัวเนี่ยที่สำคัญที่สุดนะเพราะว่าไอตัวยางของตัวเสือหมอบที่ขึ้นด้วยต้นใน เจ็ดร้อย ซี เนี่ยมันเขียนไว้ตัวเลขตั้งหลายชุดนะมันเขียน เจ็ดร้อยขีดสามสิบห้า ซี นะครับผมหรือมันอาจจะเขียนว่า ยี่สิบแปดคูณหนึ่ง สามทับแปด เอาเลยเว้ยอันนี้มันไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอ่ะมันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่ะเราก็งงใช่ไหมครับหรือว่าอีกอันมันก็เขียนว่า ยี่สิบแปดคูณหนึ่งจุดสี่เนี่ย มันจะทำให้คุณงงใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะใส่ล้อยี่สิบเก้าของเราได้หรือเปล่าครับผมแล้วก็ไอ้ล้อของเสือภูเขาเนี่ย มันเขียนว่า ยี่สิบเก้าคูณสองจุดหนึ่งศูนย์ แต่ทำไมมันใส่ด้วยกันได้นี่แหละครับผมตัวเลขหกสองสองคือล้อยี่สิบเก้าสามารถใส่ได้ ต่อมาอย่างสุดท้ายก็คือยางในนะครับผมยางในก็เลือกให้ขนาดมันเข้ากับตัวเสือหมอบตัวใหม่นะครับผมก็หาของตัวไอ้เจ็ดร้อยคูณสามสิบห้า ซี นะมันก็สามารถขยายไปถึงตรงนั้นได้นะครับผม ก็เปลี่ยนต้องเปลี่ยนยางในด้วยจำเป็นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะอธิบายก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำทีเดียวจะได้ไม่ต้องอธิบายไปด้วยนะครับผม อ่าหนึ่งนะครับผมจะเอาล้อออกเอาเฟืองออก เอาแผ่นดิสออกนะแล้วก็เอาใส่กับรถคันใหม่ไปนะครับผมเหมือนกันข้างหน้าเอาล้อออกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอาดิสออกแต่ผมไม่เอายางออกเพราะว่าลูกค้าจะเอาชุดล้อกลับคืนไปเนาะ และหลังจากนั้นพอเสร็จแล้วนะครับผมก็ต้องตั้งดิสเบรกใหม่เพราะว่าดุมตัวใหม่ให้ความกว้างมาไม่เท่ากันนะครับผม แล้วก็ตัว จานนะไอตัว สิบเอ็ด สามสิบห้า เนี่ยก็ต้องจูนเกียร์ใหม่น่าจะปรับเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ล้อหน้าจูนเบรกอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วนะครับผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรงั้นผมไปทำก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างติดตามดูครับ สวยไหมครับล้อ S-Fight และตอนนี้เราก็มาใส่ยางกันนะ มันจะดูเหมือนว่ามันฟิตฟิตหน่อยนะครับ แต่ว่า มันคือไซส์ของมัน เราไม่ได้ทำอะไรผิด หกสองสอง นะครับ ก็วิธีการใส่ยางที่ ถูกต้องนะครับผม ก็ <coughs> จะพยายามไม่ใช้ไม้งัด ดีที่สุด ให้ใช้มือนะครับผม เพราะว่าใช้มือเนี่ยมัน เจ็บมือที่สุด <laughs> ไม่ใช่ มันปลอดภัยที่สุดครับ ไอ้ไม้งัดอาจจะไปเกี่ยวยางก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ นะครับ ใส่แล้วก็ให้มันเข้า มาแล้วก็เหลือที่มือเนี่ยนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไล่เอาบีบบีบบีบให้มันตกตรงกลางอ่ะ เพราะว่าตรงกลางมันจะลึกสุดใช่ไหมครับ ก็ให้มันตกไว้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆบีบ บีบไม่ได้ก็บีบอย่างนี้อีก แล้วก็บิดขึ้นไปครับ เรื่อยๆค่อยๆทำ บีบต่อนะครับ เกือบละ โอเค เข้าเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมผลักวาล์วตัวนี้เข้าไปด้วยนะ ผลักเข้าไป ก่อนสูบนะครับ แล้วก็จัด สถานที่ให้มันหน่อย จัดที่ดีนะครับ หลังจากนั้นก็ สูบยางครับ แม็กซิมัมของยางตัวนี้อยู่ที่ หกสิบห้า พี เอส ไอ นะครับผม แต่ว่าอย่าลืมนะว่าขอบมันเป็นของภูเขานะ เราก็ไม่สามารถอัด แรงได้ขนาดเท่าเสือหมอบนะครับ ก็ ประมาณเนี้ย ห้าสิบหกสิบ กำลังดีนะ ตอนนี้ผมกำลังจะสูบครั้งแรกประมาณ หกสิบ ก่อนแล้วกันครับ แม็กมัน หกสิบห้า แหวนล็อกวาล์วนะครับ ต้องใส่ต้องใส่ตัวนี้ต้องใส่เพราะว่า อ่ามันรำคาญถ้ามันเคกเนาะ แล้วก็ปิดสอน เรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ใส่ เจ็ดร้อย ซี ใส่ เจ็ดร้อย คูณ สามสิบห้า ซี สวยไหม นะครับ เล็ก ซิ่งแน่นอนตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกล้อหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่เฟือง ขึ้นรถ เกือบเสร็จแล้วครับ ก็ มาดูว่าเขาแถมอะไรมาบ้างเนาะ มีแกนปลดนะครับ สีแดงสวยเลย แล้ว หน้าหลังมีซี่สำรองให้ มี nipple ให้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถใช้แกน สิบสอง ได้ด้วย แล้วก็ด้านหน้าแกน สิบห้า สามารถเปลี่ยนแกนได้นะครับผม ถ้าคุณใช้รถแกนใหญ่อยู่ก็สามารถใช้ล้อกับตัวนี้ได้ด้วย เพราะว่าแต่ละรุ่นก็บางครั้งก็หนึ่งสามห้าบางหนึ่งสี่สองก็มีครับหนึ่งสี่แปดก็มีมีอยู่ หลายขนาดเลย ต่อมาลองมาดูนะครับผมว่าต้องตั้งเกียร์ใหม่ตั้งเบรกใหม่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เห็นไหมดิสเบรกไม่ติดเลยนะ แปลว่าดิสเบรกก็อยู่ในระยะเท่ากันนะครับผม ดูเกียร์หลังบ้าง โอ้โห เนียนๆเลยครับไม่มีปัญหา ขึ้นเกียร์ได้เลยเกียร์ก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ตอนนี้เกียร์ดีด้วย รุ่นใหม่ปีใหม่ของตัว Deore นะครับผม เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่เป็น สิบเอ็ด speed ข้างหลังเริ่มเลย ขึ้นเร็วลงเร็วมากตัวนี้ แล้วก็สุดท้าย ตาม มารยาทและธรรมเนียม ล้างทำความสะอาดเช็ดให้นิดหน่อยครับคร่าวๆคร่าวๆไม่ได้ล้างอะไรขนาดนั้นแค่ล้างแบบ ให้ดูดีนิดนึงอย่างเงี้ย โอเคครับเรียบร้อยมาดูผลงานการติดตั้งกันครับ ครับนี่คือผลงานการติดตั้งนะครับผมเปลี่ยนจาก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า วงล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กลายเป็น ยี่สิบเก้า นะ เห็นไหมครับล้อโตมาเริ่มเลย แล้วก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับก็คืออยากได้ยางที่มัน สำหรับความเร็ว เล็กๆ เห็นไหม เจ็ดร้อยคูณสามสิบห้า นะครับ ให้ดู ที่อื่นมันจะเขียนไว้แค่ยี่สิบแปดเอง ถ้าเห็นนะเขียนว่ายี่สิบแปดเองโอเคครับมาดูระยะ clearance ของยาง เยอะแยะนะครับผมก็ขึ้นมาตามที่ผมกำหนดเลยเกือบนะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่อยู่อีกเล็กน้อยที่จริงใส่ เจ็ดร้อยคูณสี่สิบก็ได้แต่ว่าเขาอยากได้ยางเล็กๆนะ ก็ประมาณนี้ครับ เราดูข้างล่าง ก็ยังเหลืออยู่นะครับผม ก็ประมาณดีละไม่ต้องไปใหญ่กว่านี้ครับแต่ตัวนี้ใช้ใบเดียวก็เลยไม่ติดตัวแคมสับจานหน้านะ เหลือเฟือนะครับผม ดูดีไม่น่าเกลียด แล้วก็มาดูล้อหน้านะ เห็นไหมครับยังพอมีพื้นที่นิดนึงนิ้วนี้เข้าได้ ยังพอมีพื้นที่นะ ไหลคล่องสบาย ไม่มีปัญหา ครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับการดัดแปลงรถ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ให้กลายเป็นใช้ล้อ ยี่สิบเก้า ได้นะครับ ก็อันเนี้ยก็คือสาย เสือภูเขาสายซิ่งจริงๆเลยนะครับผมเพราะว่าหน้ายางเล็กพิเศษแบบนี้ซิ่งแน่นอนครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ของคุณกลายเป็นล้อ ยี่สิบเก้า ก็วิธีเนี้ยก็สามารถช่วยได้นะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับผมแล้วผมจะมีวิธีอะไรแปลกๆแบบนี้มาให้คุณเสมอครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ